ครับ
หมายถึงว่านอกนอกจากเรื่องชุมนุม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเรื่องชุมนุมจบหรือยังครับถ้าจบจะได้ไปไปผู้สื่อข่าวท่านนี้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับจากมีการได้รับรายงานว่าทางเจ้าที่ เอฟ บี ไอ เนี่ย ได้จับกุมตัวผู้ลอบสังหารหรือลอบทำร้ายทูต จาก เมียนมานะครับที่นิวยอร์กแต่ว่ามีการเชื่อมโยงของคนที่ว่าจ้างเนี่ยว่าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอันนี้เรามีข้อมูลอยู่ในมือหรือว่าได้รับการติดต่อประสานบ้างหรือยังครับ
ยังไม่ได้รับการประสานนะครับทราบทราบจากสื่อเมื่อ สองสาม วันนี้เหมือนกันนะครับก็เท่าที่ทราบก็เป็นประเด็นที่ ผู้ที่ถูกจับกุมซึ่งเป็นชาวซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็มีการกล่าวอ้างว่าได้รับเงินค่าจ้างส่วนหนึ่งจาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธในประเทศไทยนะครับก็เป็นคำกล่าวอ้างที่ปรากฏจากสื่อนะฮะณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มี การร้องขอจากหน่วยงานใดนะครับเข้าดำเนินการสืบสวนสอบสวนหรือเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
แล้วถ้าหากมีการติดต่อประสานมาที่ทางเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือไหมครับท่าน
เราเราพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องดูก่อนว่าในเรื่องของประเด็นที่ร้องขอมานั้นนะครับร้องขอมาผ่านช่องทางใดนะครับเราสามารถที่จะดำเนินการประสานความร่วมมือกลับไปตามกรอบตามขั้นตอนใดได้บ้างนะครับคงต้องดูเนื้อหาดูรายละเอียดครับ ครับขอ